มาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
รับปัดเบาดอก
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวร มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัตมาสีลังวิโสทะเย
ทุติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิตติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ สาธุภาธิกัลยาณังมัคเคกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังสัทธังสัพพยัญชนะเกวะปริปุณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเสธา พระมาจโรกาปฏิสามปฏิกตัญชลีอภิวลังอายาจทาสันติภะสัตตาปรจักขชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปะทัง
วันนี้วันหยัง
วันนี้วันศุกร์ สี่คำ
อิธานิตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปริภาณโตปัฏฐายะ สัทธยุตตรปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชรสหัสสานิ อติกันตานิปัจจุปันนกาลวเตนะจิตตมาสัตตาสุกรวโรโหติเอวังตัสสะ ภะคะวะโตปรินิพพานาศาสนายุกาลคณนา สัลลเค ตาภา ติ สุภมันตรุพระพุทธศาสนายุการ จำเดิมเริ่มแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น บัดนี้ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรรษา เดือนเมษายนขมามาศสุรทินที สิบสอง ณ วันนี้ วาระพระพุทธศาสนายุการจำเดิมเริ่มแต่ปรินิพพาน มีในอันจะพึงกำหนดจดจำ <coughs> นับด้วยประการฉนี้ อิโตปารังสกัจจังธัมโมเบื้องหน้าต่อนี้ไปก็ขอเชิญชวนมวลหมู่พุทธมามากาพุทธบริษัททั้งหลายหญิงก็ได้ชายก็ดีในตอนนี้จงเงี่ยงไงโตตาเปรียบแล้วก็คือหูเจ้าทั้งสองข้าง หูเจ้าทั้งสองข้างของพ่อญาติแม่โยมนั้นเปรียบประหนึ่งว่าเป็นภาชนะเงินเป็นภาชนะทองที่จะมาคอยรองรับพุทธพจน์รสกระแสพระธรรมเทศนา ดังอาตมาภาพจะได้พรรณนาในสังกาศบทต่อไป ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายจงตั้งใจฟังด้วยสัจจะเคารพในธรรมเป็นอันดี เถิด ตีของงงกันต่อ บัดนี้สิได้เทศสังกาให้ฟัง เพื่อนว่ากันผู้ใดฟังสังกาจบแล้วก็สิได้ เป็นคนมีเด้เป็นคนหางคนมี เอออะไรฟังเทศสังกา ตั้งใจฟังเด้อ เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ สืบต่อไปสังกานี่มันเกี่ยวกับอย่างฟังดีๆนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สิติติติภาพรบวรเวนวิเศษตติเลกติโย มโหฬาริอธิกาอัฏฐะอตุลายะปะโหรติชา ชัยยมังคลาสวัสดีไม่ตีจงมีแก่พวกนาคุตอมนุษย์กุมพัน คันธปยคาเทพาสุราสุรินอินพรหมยมราชา สุนัขตาสุมังคาลาผู้มีปัญญาฉลาดนักปราชญ์เมธา ทั้งหลาย จงขวัญภายห้ามเพิ่งหาหิตาหูนิตาประโยชน์ตนและประโยชน์แห่งท่านอย่าได้คิดประมาทอย่าได้ขาดในการฟังธรรมรับมหาชา อันเป็นคำนางปาดสั่งสอนมาเพื่อได้ เพื่อนได้สั่งขายาบอกไว้ว่าศาสนาพระโคดมเฮานี้ ได้หาพันพระวัตตาผู้หมู่เจ้าโลกาโลกใต้ได้หูจักสืบกันมา ตั้งแต่เขาว่าศาสนาพระโคดมเจ้าจับดับสังขารสิ้นพุทธกาลเตียแล้วแล ด้วยแท้แต่ว่าบ่หูเท่าบ่หูเข้าพยาธิบ่หูตายบ่หูเกิดบ่หูเอากำเนิดในวัดสงสารในเมื่อการพุน ชะแล อันที่แท้พระศาสดา ของเฮา ท่านได้สร้างบารมีโพธิสมภารได้สร้างบุญสมภารหลายหลากแสนทุกข์ยากมาแต่นมนานนับว่าป้าบ้านว่าได้ตีอาสงไข่ไปไปแตนมากับนับแต่ตัดได้รับพยากรณ์เทพบาทของพระพุทธเจ้าที่ปังกรปางเมื่อได้เป็นพระมุนีเป็นฤาษีตัวเมทอนท่านได้ ทอดตนนอนบนเนื้อเปลือกต้มเป็นเขา ตาบต่อเท่าพระองค์เจ้าได้เป็นพระสิทธัตถราชกุมารนานมาได้สิบหกขวบเขาพระองค์เจ้าจึงได้ของราชจึงได้นั่งอาจแทนพระราชบิดา มีตนมโสภาเป็นบาทปริจาริกาอยู่หกหมื่นนาคอยเตือนผู้โมนาลีนางเทวีพิมพาอยู่เป่า ลูกพระเจ้าสื่อวาราหุลเป็นด้วยบุญสมภารผู้วานา พระได้ขึ้นครองราชเป็นเจ้าพระญา อยู่ต่อมาเห็นเหตุการณ์อันประหลาดฝูงตะนมน้อยนาดนอนหลับไหล พระจึงเกิดตลดพระไทยเบื่อหน่ายจึงได้บอกกำไฟในชนะผู้อำมาตย์ได้เตรียมเอามาอาจจารวรกัตถกะนำเอาองค์พระ ผ่านเวหากวง ข้ามดันเดาฝูงหมู่เมืองคนพา มาพาลงสู่ห้องห้วยใหญ่อนุมานาที พระจึงใบเอาพระขันชัยตีดาบแก้วอันสำเร็จแล้วด้วยบารมี ตัดเจตีที่พระโมลีตักขึ้นเมื่ออากาศด้วยอำนาจคำอธิษฐานถ้าผู้ข้าจะได้เป็นพระสัพพุทธพุทธญาณได้ศาสตราจารย์ผู้เลิศแล้วขอให้พระเกียรติแก้วจะได้ตกลงมา ขอให้ขึ้นถึงป่าเวหาอากาศ
เมื่อนั้นบันอินทาเทราเห็นแล้วจึงนำเอาพระอบแก้วลงมาโจไป ปฏิฐานไว้ในเมืองสวรรค์ชั้นตาวติงสา ปาดโลปากฏเป็นธาตุเกศแก้วจุฬามณีต่อมาในกาลบัดนี้เมื่อนั้นพระจึงทรงผนวดบวชได้หกภาวัตตาจึงเสด็จขมานาเข้าสู่วังไม่มาโพอันมีบัลลังก์โชสูงสิบสี่ต่อ พระกะไว้หน้าออกทางทิศบุรพา มารจึงมาอิตาขับไล่องค์พระบาทบอกลูกสาวน้อยนาทั้งสามเป็นสาวงามพุทธสวยสะอาดผู้หนึ่งตื้อน้อยนาดนางตัณหา ผู้หนึ่งตื้อนางราคางามผุดพองสู่เนื้อของไตสี ผู้หนึ่งตื้ออรดีแสนโสภีงามยิ่งน้อยหน้าอ่อนน้อยงามของสดใส ห่างตาไว้งามยี่แย้มยี่แย้มสองไปแก้มดูแปลกผิวคำมากระทำมายาอันให้มาเก้าไก่ต่อพุทธองค์พระกะจึงปองธรรมะสังเวชนาทุเรศตามเตาทีกาสุริมากระทำมารยาทำสายตาเหี่ยวหาพินไป สักชูไตบ่มีความละอายตั้งมามาเปื่อยกายตาใหญ่ผลต่อหน้าสู้นึกว่ากูจะยินดีแท้นอ แต่นั้นมันก็มีความละอายกับกลายเป็นผู้เฒ่าเห็นนมยานอยู่ตัวสวยตัวสวยมันจึงไว้หน้าต่อขึ้นสู่สถานขึ้นไปบอกพญามาร ให้นำเอาสร้างสารว่าไปเหยียบตีนหลังยังอยู่ฟ้าตีนหน้าเหยียบแท่นเจ้าตับพันอยู่ มันก็ยิงธนูใหญ่ยองกองเกิดเป็นดอกกันของบัวบานฝูงหมู่พญามารมีหลายหลากเขาก็หากเป็นศัตรูว่าจะขาดตับพันอยู่บ่ซาพร้อมกันจับดาบกาพระขันชัย ไผ่พันไปยังตั้งต่อหน้าโดยพระลัน เตนั้นพระจอมธรรมติดที่เดชนิรามิตเพศเรื่องลีดคิดถึงบารมีเฮืองหอตั้งใจต่อบารมี เรื่องฤทธิอานันต์อาเนกเฮืองหงเมฆเมโค พระอินทาตัดโพธิราชผาดพร้อมผู้มูเทวามวลมาลาเลยสถานโคมคันแสนขึ้นหนี ยังแต่นางธรณีสีสะอาดนางบริประมาทนาซอย มาซอยสัพพัญญู เห็นพวกมารตัดตูมาบังเบียดนางก็เลยคิดเฉียดในมโน คิดเห็นบารมีโพธิราชต่างขึ้นมาแต่ไล่ตาคนหลัง นางอธิษฐานถ้วยมือจับเก่าลาแต่เอาถึงไป เป็นอุทกังไหลไหลลังไหลลังขึ้นเป็นน้ำปาดปองท่วมหัวนาไหลน้องเดียดาดานพระบาทเจ้าจึงได้นั่งแท่นแก้วอันมีแท่นเกิดแล้วในความมหาโพธิ์จึงได้ปรากฏตัวขึ้นมาเป็นพระตถาโคโมนรเทพา เทวดาเข้ามากราบไหว้ได้เป็นพระบาทไทยสอนตั้งสัตตา เกิดเป็นศาสดาต่อมา เห็นแล้วพระจึงเสด็จเข้าเมืองแก้วอมตะมหานิรพานดับสังขารนิรพานอยู่เหนือสุวรรณมันจาอาจในระวังสารชาติไม่หังสองตนนั้นแท้ดีดี อันปรากฏมีอยู่ในเมืองแก้วกล่าวแล้วคือกุสินารา พาจึงตัดคาถาต่ออนุชาอานนท์ว่าอานนท์เอ้ยในเมื่อศาสนาของเฮาล่วงไปได้สองพันพระวัสสา ฝูงหมู่อรหันตาขีนา อาสวะจักบ่มีปรากฏอีกแล้วในเมื่อศาสนาของเฮาล่วงไปได้สองพันวัสสา หาบุคคลผู้จับจำพระไตรปิฎกกะบ่มีแล้วในเมื่อศาสนาล่วงได้สามพันวัสสา พระภิกษุสงฆ์จักบ่สามัคคีกันแล้วในเมื่อศาสนาล่วงไปได้สี่พันพระวัสสา ภิกษุสงฆ์จักถือจีวรบ่ครบสามผืนแล้วในเมื่อศาสนาล่วงไปได้พันพระวัสสา หากว่ามีบุคคลผู้ใดใครผู้แดงได้พาเลี้ยงน้อยๆหอยบาไปมาก็จะสมมุติว่าเป็นพระภิกษุในยามนั้นดีดีแล้วด้วยแท้ถ้าจะนับคำนวณเดือนทั้งหมดมีอยู่หกหมื่นเดือนบ่เคลื่อนขาดวันศีลนั้นก็สามารถนับได้ทั้งศีลน้อยศีลใหญ่สองแสนสี่หมื่นบ่มีผิดถ้าจะคิดเป็นวันอุโบสถก็กำหนดว่าแสนสองหมื่นอุโบสถกฎเป็นการจัดเป็นฤดูกาลก็มีประมาณสี่พันฤดูบอกไป ถ้าจะกำหนดให้ได้เป็นวัน มีอยู่ล้านแปด แสนวันถ้าจะแบ่งปันให้เป็นยามก็มีอยู่สองตือแปดแสนยามตามบาลีว่าไว้ ศาสนาเฮาได้บรรจบครบห้าพันภาวัตตา ได้ปีชวดคิมหันตาฤดู เดือนนี้มันปีหยังล่ะ ปีปีโลกติ ได้บอกปีมาโลงพิมันตาโลดูเดือนหกเดือนหยังนี่เดือนหกไป เดือนห้าเดือนห้าวันวัน วันศุกร์ เดือนหาวันสุขบริสุทธิ์ด้วยฤทธิ์เสวาวิสาขายามดุนดังเสาอุทาทังราชาเป็นเวลายามไก่หงแสงพระอรุณพุนไข่รัศมีเป็นวันดีวันไพรีทีนา วันนั้นเป็นวันภาษาลีริกธาตุทั้งหลายอันใหญ่ยังอยู่ทุกหมู่ใหม่ไผ่พนอมทั้งจอมเขาและเฮาป่าทุกประเทศเฮาพาเขา ทุกแถวเถ่าเทือนธรรมทุกฐานะแดงวังป่าทุกสาขาและป่าไม้ทุกอยู่ไกลและอยู่ไกล ทั้งอยู่ในเงินตานและบ้านตองอยู่ในเขตปองคู่หาอยู่ตามวัดป่าศาสนาตามตาลาตามโบวิหารลานพระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์อยู่ตามภูมิสถานบ้านหลังเก่าอยู่ตามวัดพระเจ้าผู้เขาเกิดตามผู้เดินจอมเขาคันธารา ตั้งอยู่ตาม ห้วยหาดผู้ผา ตามตาคาตาระคงคามาสมุทรสุดแดนเป็นแพะแสนโกฏจักรวาลตั้งอยู่ ตามสถานวัดชาวานรุ่งโรจน์โชตการ บ้านบ่อเสา อยู่ตามพุทธนาคเจ้าเหล่าอินพรหมทั้งอยู่ตามท่าอาสมพวกรัตตีและขี้ป่าทั้งอยู่ท่าเมืองตะวันพัทธราชภาตารีริกธาตุทั้งหลายทั้งมวลก็ชักชวนกันมา เข้าประชุมชุมนุมกันในที่ห้องไม่มาโพเจนอาแสดงฤทธิ์ แสดงฤทธิ์สามารถนางพับพานันชึงเป็นตาเก่งไก่ง่ายงามดุจตาองค์เทพา พัลนาสูงตัวสิบแปดศอกบอกประมาณรัตมีแบ่งบ้านช่วงโชดโรตีใส มาละเวียงละไว้เวียนขึ้นเจียวพาเมาลี รัตมีหากไผ่แพ้ดูคักเทงามเรือหลายรัตมีรอบไก่ใหญ่อยู่สีอยู่ยี่ยังยี่ยังยี่ยังคือดังน้ำออมคังใส่ไม้คำอันที่เขียวกะเขียวงามดูดีอยู่ยี่ยับยี่ยับยี่ยับคือดังปีกแมงขับอันยับอยู่ยี่ยองยี่ยองยี่ยองอันที่เหลืองกะเหลืองทองเหลี่ยมยี่ยับอยู่ยองไหลลา เหลี่ยมคือดอกกูบนนาน้อยปล่อยรัตมีอันที่แดงกะแดงดีดีใส่ซองแดงงามตองคือสีฟ้า อันนี้พ่อให้เป็นหนทางที่เหตุพ่อเป็นที่สังเกตอุทาหรณ์เป็นคำสอนอุปมาอุปไมยให้บาดาลเครื่องบูชาธรรมา ธงช่อธงชัย ถ้าจะพรรณนาไปก็มีมาเครื่องบูชานั้นหากมีเหลือหลายใหญ่เป็นแถวเป็นทิวผิวสัพพะทั้งหมู่เทวดาน้อมนำมา ฝูงหมู่เทวดาลงมากราบวันแต่บ้านบัวหมู่บาปมาอินตาพวกหมู่เทวดาอินพรหมยมมาลา เขาย่อมอภิวาทบูชาได้ตาตดา มหาปาภารัตมีมา มหาเตชะกามีเตโชอาโค เป็นมหาปัญโยปัญญาล้นหลากมีพระปัญญามาตั้งตอนตัดตา ได้เป็นตาตดาตั้งตอนตัดโลกพ้นจากโอกาสงสาร โปรดสัตว์นิรพานโปรดตัดหกล้านโกดทั่วทั่วทั้งเท ทั่วทั้งทวีปแดนจมภูองค์ปตับปัญญูดูลำเลิศประเสริฐกว่านรเทพา ได้นามว่าตัทธาเทวมนุษย์ตานังพุทโธภควา ได้เป็นครูเป็นผู้รู้ผู้แจกธรรมเป็นผู้จากนำเทวดาและมนุษย์ให้ได้ถึงวิมุตติหลุดพ้นจากกิเลสและอุปาทานถึงเมืองนิรพานเป็นที่แล้วพระองค์ก็เสด็จเข้าสู่เมืองแก้วเก่าแล้วคืออมตะมหานิรพาน ในวันศุกร์ขึ้นจักค่ำมัน เฮ้ย สี่ครับ ในวันศุกร์เกิดสี่ค่ำเดือนห้าตกเป็นปี มาลงก่อนพุทธศักราชหนึ่งปีนับมาถึงมือนี้เป็นวันศุกร์เดือนเมษายนพศปี มารงพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ <coughs> ก็เป็นวันที่ตั้งห้องเทียนยอมกอมกันเขา เว้าตามพ่อสอพอประมาณพุทธกาลดวงใดเท่ากับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีอสังการตั้งวิเศษเอาบุญพระเวทเทศมหาชาติขณะนี้เทศตั้งการหมายถึงการบอกสักการะแก่ทายกทายิกา บอกวันพระศาสดาพระปัจจุตัตตโรพจนมานวันที่พระองค์ปรินิพพานอาสังขารจากโลกไป พระองค์ได้ฝากคำสอนเอาไว้คือป่าโพธิกำหนดมีสองประการเรียกว่าคำที่เป็นประธานมีสองประการวินัยและธรรมะเพื่อให้พวกเขาได้ชำระจิตใจให้สะอาดปราศจากความโลภความโกรธและความหลงให้ได้ตรงต่อพระนิพพานยามเมื่อละสังขารอุต ถมแผ่นดินไว้ขอให้ได้พ้นจากโลกาทาวายังของข้าอยู่ในโลกนี้ใกล้ถึงที่โสดาสักกทาอนาคายาพังพาขอให้มีอำนาจผาแผ่ผู้หมู่พวยภัยมีอายุไขได้ห้อยขวบพันวัตตาเป็นที่สักการะบูชาเป็นที่ยกย่องจากมนุษย์และเทวดาทั้งหลายอธิบายบรรยายมาตามตำราพุทธาภิเษกอติริกราชาอุตตมังคลาติติโชตปโร โรคาวินา วินาเทตังกาตามบทบาทพระคาถา นิธิตาจบลงปองไว้แต่เพียงตอนนี้ก่อนแล้ว ตีข้องสามเทียจบแล้วอีพอ ฟังออกว่าล่ะโยม ฟังออกว่า เออนี่เทศโบราณนี่นี่